สวัสดีครับพบกับอ้ายบุ๋มนะครับในช่องอ้ายบุ๋มน้องภา Channel ห่างหายกันไปนานเลยนะครับสำหรับการทำคลิปตัว รถ Fortuner นะครับ สองจุด สี่ จี วันนี้นะ ล้างรถเสร็จนะครับแล้วก็ไปหาซื้อน้ำยาเคลือบเงานะครับยางล้อรถยนต์มานะครับตัวนี้ได้เป็น ดี วัน Spec Pro Work นะฮะ ราคา เก้าสิบเก้า บาทไปซื้อที่ Big C มาแล้วก็เขาเพิ่มนะครับ ปริมาณขึ้นนะครับจาก ห้าร้อย มิลลิลิตรนะเป็น หกร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับก็คือเพิ่มขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรเดี๋ยวเราลองมาใช้กันดูนะครับว่า มันเงาอย่างที่เขาโฆษณากันไหมเวลาเช็ดเงาเช็ดอะไรเงี้ยเราไม่อยากเช็ดไม่อยากถูนะเราใช้ตัวนี้นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นสเปรย์นะครับของ สาม เอ็ม ก็ซื้อมาจาก Big C นะครับราคาร้อยกว่าบาทวันนี้ไปเห็น ตัว ดี วัน นะครับก็ ราคา เก้าสิบเก้า บาทการทำงานคล้ายๆกันนะครับก็คือฉีดพ่นล้อเหมือนที่เราเคยทำเหมือนทุกท่านนะครับทุกคนที่เคยทำเดี๋ยววันนี้เรามาลองดูในราคา เก้าสิบเก้า บาทนะครับว่ามันจะเงาตาแตกอย่างที่เขาโฆษณาไว้ไหมนะสำหรับยางรถยนต์ของเราไปเดี๋ยวเราไปดูกันวิธีการใช้งาน นี่ครับหลังจากการล้างรถเสร็จเนี่ย ดี วัน นะครับ วิธีการใช้งานง่ายๆเหมือนที่เราเคยทำกันเขย่าหน่อย แล้วก็ฉีด เป็นโฟมอย่างเงี้ย เขย่า นี่ครับ ฉีดโฟมเข้าไปเลยนี่ เขาบอกว่าให้ทิ้งไว้อย่างน้อยสองนาที เราก็ไปทำการพ่นนะครับทุกๆล้อเลยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า มันจะเงาอย่างที่เขาโฆษณาไว้ไหมนี่ ไม่ต้องเช็ดนะครับทิ้งไว้อย่างนี้แหละ สองนาทีอ่ะเดี๋ยวเราไป พ่นล้อหน้ากันต่อ นี่ ยางรถยนต์ของเรา ปกติผมก็ใช้ของ สาม เอ็ม นะอันนี้ลองใช้ของ ตัว ตัวนี้ดูนะครับ ดี วัน นะครับ พ่นไปเลยขาวๆนี่แหละ ตัวนี้เป็นล้อหลังที่เราพ่นตอนแรกนะครับนี่ความเงาเริ่มขึ้นมาแล้ว ตัวยางไม่ต้องเช็ดก็ได้ครับอาจจะเช็ดล้อแม็กนิดหน่อย อ่าเดี๋ยวไปพ่นให้ครบสี่ล้อกันก่อน นี่ครับตอนนี้เราก็ ฉีดพ่นนะครับแล้วก็เคลือบเงายางของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เห็นไหม เงาตาแตกจริงๆนะในราคา เก้าสิบเก้า บาท เงาจริงเงาจริงเงาจัง สวยสวย นี่เห็นไหม ล้างเองนะครับเคลือบเองนี่ในราคา เก้าสิบเก้า บาทแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ